สวัสดีครับพบกับช่างวัดเช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android นะครับวันนี้มาติดตั้งในรุ่นของ Isuzu Mu-X นะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับก็มีตัวนี้มี control พวงมาลัยนะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับมาดูกัน ดูที่ตัวกล้องถอยก่อนเลยแล้วกัน สักครู่นะครับ เข้าเกียร์ถอยครับปึ๊บโอเค มาแล้ว นะครับโอเคไป ก็ที่ฟังก์ชัน ดูหนังฟังเพลงครับ
น้ำตาไหล
control พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะครับกด next ได้ครับเลือกเพลงใหม่ได้
ย้อน
ครับ กด home ได้ ครับ home ได้ครับปิดหน้าจอได้ครับตัวนี้ ครับ ถ้ากลางคืนหรือกลางวันจะเร่งแสงครับอัตโนมัติครับ เดินได้
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนไหนเข้ามา
ก็สามารถปรับแต่ง Equalizer ได้ครับ
หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่
Equalizer ทั้งหมด 10 แบรนด์นะครับ
นำพาเราพบกัน
ของ Worldtech
เห็นนายอยู่คนเดียวแบบนี้ว่ามีแฟนแต่คงบ่มีละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาได้พบดีเนาะหากอายมันคือสิดีเนาะให้เฮาสองคนเป็นแม่พอเป็นเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงคือสินุ่มเนาะแก้มอายมันคือสินุ่มเนาะไอ้ก็ได้คือสิอุ่นเนาะที่เว่ามานี่
ครับสวยงามครับ ครับถ้าท่านใดชื่นชอบหรือสนใจ
มาเป็น
งานติดตั้ง
กันอายหัก
ครับจอ Android สวยๆก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 0899435578 หรือติดตามใน ผลงานการติดตั้งที่เพจของ ช่างวัดออดิโอนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นจอ Worldtech RAM 2 ROM 16 Android 10 นะครับรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เสริมหล่อเสริมสวยให้กับรถคันโปรดของท่านก็ ติดต่อเข้ามาครับยินดีพร้อมบริการและให้คำปรึกษาครับชอบรุ่นไหน ชอบโมเดลไหนแรมเท่าไหร่รอมเท่าไหร่ สั่งได้ครับ จัดการให้อย่างสวยงามก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวงานติดตั้ง ของ Isuzu Mu-X นะครับ ขอบคุณครับ